สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ อ่า วันนี้พี่ชายก็นะครับจะมานำเสนอนะครับว่า เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานนะครับนี่ อันเนี้ยนะครับพี่ชายใช้มาหลายปีแล้วมันก็เก่าแล้วนะครับแล้วก็อย่างว่านะครับ ด้ามมันก็สั้นหนักก็หนักนะครับพี่ชายก็เลยสั่งซื้อใหม่ทางออนไลน์นะครับพี่ชายเช็คหลายหลายร้านนะครับหลายหลาย แอปนะครับปรากฏว่าพี่ชายเจอนะครับนี่ นี่นะครับ นะครับ มาแล้วถึงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงตามสเปคหรือไม่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเหล็กก็เป็นเหล็กของประเทศญี่ปุ่นนะครับเหล็กเป็น เอส เค ไฟว์ นะครับที่ ใช้สำหรับทำซามูไรนะครับอ่าไปดูกันว่า มีของแถมอย่างที่ โฆษณาไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับ นี่ ขึ้นมาถึงก็นะครับเห็นเลยนะครับใคร ชาวสวนเนี่ยเคยเบื่อกับอ่ากรรไกรบ้างไหมครับกรรไกรเก่าๆนะครับกรรไกรตัด กิ่งตัดก้านตัดอะไรต่างๆนะครับ ต้องคอยรับนะครับแล้วก็โอ้ย ม้วยปวดปวดมือไปหมดนะครับทีนี้ไปเห็นใน Lazada นะครับนี่นี่ iMac นะครับ iMac ขีดหนึ่งศูนย์สองนะครับอ่า พี่ชายก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับครับ ลดราคามาเกือบครึ่งนะครับมันเป็นของใหม่นะครับที่ ผลิตมันบอกว่าผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหล็กเนี่ยเป็นเหล็ก เอส เค ห้า นะครับ เอส เค ไฟว์ นะครับ อ่าเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ที่สำคัญคือสามารถจะยืดแขนได้นะครับยืดแขนได้นี่ แขนสามารถยืดได้จริงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราดูกันข้างในดีกว่านะครับ นี่นะครับแกะออกมานะครับตามที่โฆษณาเป๊ะนะครับนี่ยี่ห้อตรงอะไรตรงนะครับอันนี้นะครับสำคัญคือแถมใบมีดมาจริงนะครับแถมใบมีดมาอีกอันหนึ่งนะครับนี่ทีนี้จะดีอย่างไรไม่ทราบนะครับเราก็ต้องไปลองกันกันนะครับของแบบนี้มันต้องลองลองก่อนนะครับถึงจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนนะครับนี่ตาม ตามที่ โฆษณาไว้ในในในออนไลน์แป๊บนะครับใน Lazada ในอะไรเนี่ยครับ นี่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปลองใช้ก่อนนะครับ ลองดูว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ ครับก่อนที่จะไปใช้งานจริงนะครับพี่ชายก็ ขอ ขอตัดกิ่งไม้แห้งๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงพี่ชายก็จะจะคืนนะครับเขาบอกเขาเคลมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตัดกิ่งไม้จริงยางมันก็จะติดที่ ที่ ใบมีดนะครับเดี๋ยวลองก่อนนะครับเดี๋ยวลองก่อน ลองก่อนนะครับดูนะครับ โอ้คมมากครับนี่ขนาดไม้แห้งนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง ลองตัดกิ่งนี้ดูสิ ตัดกิ่งนี้ดูก่อน นะครับดูนะครับ เดี๋ยวเราเราเราลองลองยืดดูนะครับลอง ลองยืดแขนดูนะครับอ่ะ สมมุติว่าเราตัดไม่ถึงนะครับเราจะตัด กิ่งนี้นะครับ โอ้โหมัน ง่ายได้มากครับง่ายได้จริงๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปทำงานกัน ครับเมื่อได้อ่ากรรไกรมานะครับ ก็มาที่โรงจอดรถเลยนะครับโรงจอดรถเนี่ยจะมีต้นการะเวกนะครับ การะเวกเนี่ยมันห้อยมาต่ำเกินไปนะครับรถไม่สามารถจะเข้าออกได้นะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็พอพอพอควรแต่ถ้าเป็นรถ รถปิกอัพรถ ที่สูงสูงก็ไม่สามารถจะเข้าได้นะครับนี่นี่ นะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะมาลองกันว่ากรรไกรเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย จะได้ผลขนาดไหนนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ <laughs> โอ้มันสุดยอดมาก นี่ คมมากฮะคมมากถ้าใช้กรรไกรอันเก่าไม่มีทางเลยนะครับนี่ก้านใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ ก้านใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัดออกในจิ๊บเดียวเลยนะครับเดี๋ยวดูดูนะครับดู นี่โห นี่ดูนะครับ อย่างนี้เลย นะครับนี่ นี่ ง่ายง่ายได้มากนะครับง่ายได้มากนะครับเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ครับคราวนี้ถ้าหากว่า มันสูงเกินไปนะครับเราก็ สามารถ จะ เนี่ยนะครับยื่น ด้ามออกไปนะครับโดยกดตรงปุ่มนี้นะครับ นี่กดปุ่มนี้แล้วก็ยืดออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ กดปุ่มนี้แล้วก็ยื่น ยื่นออกมาอย่างนี้เลยได้ นี่ครับได้ยาวอย่างนี้เลยครับ เมตรกว่า <laughs> เห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับ กิ่งใหญ่ๆซึ่งไม่สามารถจะจะใช้กับอันนี้ได้นะครับก็ ใช้กับ นี่ อันใหม่เนี่ย iMac นะครับ คมมากนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเหล็กที่ทำมาจาก อ่าประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเหล็กที่ใช้สำหรับทำมีดซามูไรนะครับ นี่คมมากนะครับ เดี๋ยวไปดูการทำอย่างอื่นกันนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ที่ที่สำคัญนะครับ นี่นี่นะครับมัน มันเบามากนะครับ มันเบา หนึ่งจุดห้า กิโลเองครับ นี่ คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับการใช้ งานในการสั่งซื้อของ พี่ชายครั้งนี้นะครับ เพราะว่าทุกครั้งนี่ผิดหวังตลอดครับ ซื้อออนไลน์เลยนะครับ นี่อันนี้เจ๋งที่สุดนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เป็นระดับเดียวกันหมดแล้วนะครับ ครับคราวนี้มาทดสอบกับต้น ชัยพฤกษ์นะครับชัยพฤกษ์ซึ่งมี มีเนื้อที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่ามันมัน ที่ต่ำๆเนี่ยตัดไปหมดแล้วนะครับมันเหลือแต่ที่สูงๆนะครับเดี๋ยวลองตัดดูนะครับว่ามันจะคมขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นพี่ชายก็จะเลื่อน เลื่อนก้านมันลงมาก่อนนะครับเพื่อจะให้มันยาวนะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวดูกัน นะครับว่ามันคมจริงขนาดไหนนะครับ โอ้โห <laughs> มันง่ายได้มากนะครับ นี่ครับจะให้เห็นว่านะครับ กิ่งมันใหญ่กว่ามือพี่ชายอีกนะครับสามารถจุเดียวขาดเลยนะครับ คือหลังจากเราตัดกิ่งใหญ่มาแล้วนะครับเราก็มาตัดกิ่งย่อยนะครับเพื่อ ง่ายต่อการลำเลียงไปไปทิ้งนะครับดูนะครับ ดูนะครับแค่ ออกแรงนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ ครับคราวนี้มาดูต้นกัลปพฤกษ์นะครับกัลปพฤกษ์ที่พี่ชายไม่สามารถจะยื่นมือถึงนะครับแต่ว่าอันนี้มันมีแขนยาวนะครับมันก็สามารถจะตัด ออกได้นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ครับ โอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับการลงทุนครั้งนี้ของพี่ชายนะครับ เพราะว่าพี่ชายเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดแต่งกิ่งมะม่วงทุกต้นนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาทดลองก่อนว่าสิ่งที่สั่งซื้อมาเนี่ยเป็นจริงอย่างที่โฆษณาไว้ไหมนะครับว่าคมจริงนะครับทำได้จริงนะครับแข็งแรงจริงนะครับใช้ง่าย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะไปทำงานอื่นต่อนะครับก็ใช้อันนี้นะครับใช้อันนี้นะครับแต่ว่าไปทำงานอย่างอื่นตกแต่งอย่างอื่นต่อนะครับ พี่ชายต้องจะเป็นขออนุญาตลานะครับถ้าหากว่าชอบนะครับกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้าแชร์กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกริ๊ง ทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆและมีสาระนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย